สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับเรามาพบเจอกันอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ชอบองค์ไหนพี่ทักมานะครับพี่โทรมานะครับ 0947570556 พี่แอดไลน์เบอร์นี้ได้นะครับพี่ครับผม ฝากกดติดตามช่อง YouTube หน่อยนะครับพี่ ช่อง ต้นพิษณุโลกราม่าพระเครื่องครับพี่ นะครับฝากหน่อยนะครับพี่นี่ครับพี่ ขอโทษนะครับเดี๋ยวจะให้ดูหน่อยนะพี่นะนี่ครับพี่ช่องนี้ครับ นี่ครับพี่ต้นพิษณุโลกราม่าพระเครื่องครับพี่ฝากเข้าไปกดไลค์กด subscribe กดติดตามหน่อยนะครับพี่ตอนนี้มีคนติดตามเพิ่ม25คนแล้วครับพี่นี่ครับผมทำช่องไว้นะครับพี่เพื่อเอาไว้เป็นช่องสำรองครับพี่นะครับการช่องเปลวเนาะนี่ครับนี่ครับพี่ผมก็ยังจะมีคลิป นี่ครับพี่ยังมีวิดีโอไลฟ์พระให้ดูเรื่อยๆนะพี่แต่ก็ยังไม่ได้มากนะครับเดี๋ยวต่อไปนี้ก็จะลงให้ทุกวันนะพี่นะนี่ครับ นี่ครับพี่นี่ครับฝากกดเข้าไปดูกดไลค์หน่อยนะครับพี่นะครับลูกค้าทุกท่านนะครับฝากช่องอีกหนึ่งช่องนะครับพี่นะครับนี่ครับแล้วก็ส่งจริงทุกรายการนะครับพี่นะส่งจริงทุกรายการนะครับพี่นะครับส่งจริงทุกกล่องทุกอย่างนะครับพี่ส่งจริงนะจ๊ะเดี๋ยวมาดูกันองค์แรกก่อนเลย EP นี้ครับพี่นี่ครับมาดูครับมีกุมารหลวงพ่อเต๋นะพี่นะองค์ใหญ่นะครับมีอยู่2องค์พี่ดูองค์แรกก่อน เนาะราคาแบ่งปันแล้วองค์ละ900พี่เหมาเข้ามาได้ครับนี่ครับ EP เมื่อเช้า EP เมื่อวานตอนเย็นขายไปแล้วนะพี่นะนี่ครับ นี่มาใหม่นี่ครับพี่วัดสามงามตัวใหญ่ๆเลยเอา900บาทพี่ เอา900บาทจ้ะพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ชอบพี่โทรมานะ 0947570556 แอดไลน์เบอร์นี้เลยพี่อันนี้ตัวแรกนะนี่ครับตัวแรกนี่ครับน่าใช้มากนี่ครับพี่ทรงมหาไทยนะพี่นะนี่ครับยุคนี่ครับทรงมหาไทยพี่ตัวใหญ่องค์ใหญ่นะรุ่นแรกนะจ๊ะพี่จ๋าเดี๋ยวมาดูองค์ที่สองนะพี่นะโอ้โหองค์ที่สองก็สวยงามมากครับองค์ที่สองนี่ครับพี่นี่ครับอันนี้ทรงมหาไทยนะพี่นี่นะเห็นไหมทรงมหาไทยหรือทรงนักเรียนเนี่ยครับพี่นี่รุ่นแรกครับนี่ครับ นี่ครับพี่องค์ใหญ่มากเลยพี่องค์ใหญ่นะครับพี่นี่ครับเอา900บาทองค์ที่สอง900บาทจ้ะพี่จ๋านี่ครับนี่ครับนี่ครับพี่องค์ที่สองครับกุมารหลวงพ่อเต๋คงทององค์ใหญ่900บาทจ้ะพี่จ๋า0947570556พี่จ๋าพี่แอดไลน์มาได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋าแอดไลน์โทรมานะนี่ครับ น่าใช้มากครับพี่นี่ครับองค์ละ1,000 กว่าบาทเราไม่ขายครับเราขาย900 900ครับเลขดีเลขงามเลขมงคลนะพี่นะอย่างนี้ครับพี่นี่ครับพี่ นี่ครับอันนี้พระชัยนะพี่นะพระชัยครับพี่นี่ครับพระชัย นี่ครับองค์แรกเลยพี่พระชัยอยุธยาพี่นี่ครับนี่ครับพี่นี่ครับรัตนะกุอยุธยาครับพี่นี่รัตนะนะรัตนะครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่รัตนะอยุธยาครับเอา 1,800 บาท 1,800 บาทองค์แรก 1,800 บาท 1,800 บาทจะพี่จ๋ารัตนะอยุธยานะจ๊ะพี่จ๋า ครับเดี๋ยวมาดูต่อนะครับพี่นี่ครับ อันนี้ครับพระนาคปก พระนาคปกอยุธยานะพี่นะนี่พระนาคปกจ้ะพระนาคปกนะครับนี่ครับ นี่ครับพี่ รัตนะนะพี่นะรัตนะพระนาคปกนะครับพี่นี่ครับรัตนะพระนาคปกอยุธยานะพี่นะ 1,000 เอาเท่ากันนะพี่ 1,900 เมื่อกี้เอา 1,800 ก็ได้ทั้งสององค์เลย 1,800 จ้ะพี่จ๋า 1,800 บาทจ้ะพี่ทั้งสององค์เลยนะชอบโทรมาครับพี่นี่ครับยุครัตนะนะพี่นะรัตนะครับนี่ครับพี่ชอบพี่โทรมาเลยนะจ๊ะ ดูก่อนนะครับพี่องค์นี้มีพระเยอะนะครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่โต๊ะ18นะพี่นะพร้อมใบประกาศนะครับพี่ นี่ครับพร้อมใบประกาศเลยจ้ะพี่จ๋า นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานครับพี่ นี่ครับติดรางวัลที่2งานกำแพงเพชรนี่ครับพี่ มีใบประกาศพร้อมเลยนะครับพี่นี่ครับ ติดรางวัลที่2ครับพี่กำแพงเพชรนี่ครับมีใบประกาศพร้อมเลยครับพี่ นี่ครับพี่ เอา 2,000 บาทนะพี่นะติดรางวัลที่2ครับพร้อมใบประกาศจากงานกำแพงเพชรนะพี่นะครับพี่ 2,000 บาทจ้ะ 2,000 บาทครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ที่อันนี้โต๊ะ19พร้อมใบประกาศครับงานพิษณุโลกจ้ะพี่จ๋า นี่ครับพี่ใบประกวดนะพี่มาแล้วนะใบประกวดมาแล้วนะครับพี่ใบประกาศมาแล้วนะครับพี่นี่ครับพี่สุดยอดมากเลยพี่โคชสิงห์องค์นี้สวยงามมาก พี่แกะทรงเครื่องด้วยเห็นไหมงาช้างแกะนี่สวยงามมากครับพี่อ้วนๆหนาๆเลยนะนี่ครับพี่นี่ครับ สุดยอดเลยพี่นี่ครับโคชสิงห์ โอ้โหงามมากครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่น่าขึ้นคอน่าใช้มากจ้ะ 2,500 บาทจ้ะพี่จ๋านี่ครับพี่นี่ครับงานประกวดพิษณุโลกนะครับพี่โคชสิงห์องค์นี้ครับติดรางวัลที่1นะจ๊ะ 2,500 บาทงาแกะหลวงพ่อเดิมงาแกะหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพโคชสิงห์จ้ะ 2,500 บาท 2,500 บาทชอบพี่โทรมาเลยครับ 0947570556 แอดไลน์มาได้นะ พร้อมใบประกาศเลยนะจ๊ะพี่จ๋า นี่ครับ อันนี้พระนางพญาติดรางวัลที่1ครับพิมพ์เขาโค้งนะครับพี่พร้อมใบประกาศเลยครับงานพิษณุโลกนะครับพี่เรามีใบประกาศให้พร้อมเลยนะ นี่ครับ นี่ครับพี่นี่ พิมพ์เข่าโค้ง นี่ครับ นี่ครับพี่ พระพิโลกติดงานพิโลกก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับพี่นี่ครับ ผมเอา 2,500 บาท นี่ครับพี่ พระกุเมืองพิโลกครับพี่นี่ครับ เอา 2,500 บาทจ้ะพี่จ๋า 2,500 บาทครับชอบพี่โทรมานะครับ 0947570556 พี่แอดไลน์เบอร์นี้ได้นะจ๊ะครับพี่วันที่ 19-20 สิงหาครับจะมีงานประกวดที่สุโขทัยนะเรียนเชิญนะครับพี่เรียนเชิญนะครับเผื่อพี่ๆท่านใดอยากจะไปส่งงานประกวดนะครับพี่นะครับเรียนเชิญนะครับพี่ผมก็จะเอาพระไปส่งเหมือนกันนะครับมาครับเดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับพี่อันนี้ครับพี่อันนี้เป็นหลวงปู่หงหลวงปู่หงเหรียญหลวงปู่หงนะพี่นะนี่ครับพร้อมกล่องเลยพี่นี่ครับ นี่ครับเอา600 บาทนะพี่นะ นี่สวยมากครับพี่นี่นะนี่ครับนี่ครับพี่สวยมาก สวยมาก เอา600นะพี่นะ นี่ครับผมจะจากวัดเลยครับพี่ นี่ครับพี่ เหรียญนวะด้วยเนี่ยฮะ นะครับนวะหน้ากากเห็นไหม นี่ครับสุดยอดสวยงามมากจ้ะพี่จ๋านี่ครับพี่หลวงปู่หงจ้าหลวงปู่หงจ้าพี่จ๋าพร้อมกล่องเลยครับ600 บาท600 บาทจ้ะพี่600 บาท600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าตอนนี้หลวงปู่กำลังมาแรงนะกำลังดังนะพี่กำลังมาแรงมากเลยนี่ครับ เมื่อก่อนก็เก็บไว้หลายกล่องพี่ท่านเก่งนะครับพี่มาครับเดี๋ยวมาดูกันต่อเนาะ พี่ผมมีมีดปืนนี่ครับมีดปืนนะพี่ดูมีดปืนหลวงพ่อกลวย นี่ครับพี่มีดไม้ด้ามไม้นะครับเหมาเข้ามาได้นะพี่นะเหมาเข้ามาได้นะครับพี่ดูครับพี่ดูนะพี่ดูให้แน่ใจครับชอบพี่ทักมาโทรมาครับนี่ครับ นี่ครับพี่มีดปืนหลวงพ่อกลวยครับพี่เอา600 บาทนะพี่นะ600 บาทนะครับชอบนี่ครับพี่อย่างนี้เลยครับด้ามอย่างเงี้ยถึงเรียกมีดปืนเนี่ยนะ แบบนี้ครับพี่600 บาทน่าใช้น่าเก็บนะจ๊ะ600 บาทจะพี่จ๋าด้ามไม้ฝักไม้ครับ หลวงพ่อกลวยครับพี่600 บาท นี่มีพระขันหลวงพ่อกลวยครับพี่จานเต็มมือเลยครับพี่ ครับเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะพี่นะไม้ศักดิ์สิทธิ์หลวงพ่อครับพี่นี่ครับแกะมาจากไม้ครูนะพี่นะไม้ครูเขาถือว่าเป็นไม้ครูครับพี่จานเต็มเลยครับในหลวงพ่อกลวยนี่ครับพี่ นี่ครับแล้วก็มีเขียนด้วยว่าหลวงพ่อกลวย นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่สุดยอดครับพี่สุดยอดครับเอา600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะคุณพี่จ๋า600 บาทครับชอบพี่โทรมาครับ 0947570556 นะพี่นะ มาครับพี่ มีหลวงพ่อเดิมครับด้ามไม้ฝักไม้ นี่ครับเอา1,000 เดียวพี่นี่ครับ นี่ครับพี่เอา 1,000 บาท 1,000 บาทจ้ะพี่ นี่ครับ สุดยอดจ้ะสุดยอดจ้ะพี่นี่ครับ นี่ครับเล่มที่แล้วขายไปแล้วนะพี่นะนี่ครับ มีด้ามมา2เล่มบ้านเนี้ยครับมีเล่มที่2นะครับ นี่ครับพี่ สวยงามมากครับพี่นี่ครับจานเต็มสูบพี่จานเต็มสูบครับ นี่ครับ 1,000 บาทจ้ะพี่ 1,000 บาทนะครับนี่ครับพี่ จานเต็มสูบเลยจ้ะมีหลวงพ่อเดิมครับพี่นี่ครับนี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับตาพระอินทร์นี่ครับพี่เอา 1,000 บาทจ้ะพี่จ๋า 1,000 บาทนะครับพี่ 1,000 บาทนะครับ มีหลวงพ่อเดิมครับด้ามงาฝักงาครับพี่ เนี่ยเงินนี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับ อันนี้เอา 3,000 บาท เก่าๆแบบนี้เลยพี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่ นี่โคตรเก่าเลยพี่นี่ครับ นี่ครับโคตรเก่าเลยด้ามงาฝักงาครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ หลวงพ่อเดิมครับเอา 3,000 บาท 3,000 บาทจ้ะพี่จ๋ามีดปากกาหลวงพ่อเดิมครับ 3,000 บาทจ้ะพี่จ๋า นี่ครับ อันนี้เป็นงานนะพี่นะแกะเป็นลิงจับเข่านะหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋านี่ครับหัวเป็นงาครับพี่หัวเป็นงาครับพี่เอา 2,000 บาท 2,000 บาทนะพี่นะหัวเป็นงานะครับงาแกะนะ นี่ครับปอกเป็นไม้นะครับพี่ นี่ครับดูมีดครับโอ้โหกว่าจะชักออกเก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับเอา 2,000 บาทนี่ครับพี่ 2,000 บาทราคาแบ่งปันให้นะพี่นะเอา 2,000 บาทนะพี่นี่ครับ มีดปากกาพี่ด้ามงานะ 2,000 บาทหาซื้อที่ไหนได้พี่มีที่ผมนี่แหละครับนี่ครับด้ามงานะ 2,000 บาท 2,000 บาทจ้ะพี่จ๋ามีดหลวงพ่อเดิมด้ามงาครับ 2,000 บาท ชอบพี่โทรมานะครับ 0947570556 แอดไลน์เบอร์นี้ได้นะพี่นะอันนี้ครับพี่ นี่ครับพี่เขี้ยวเสือแกะนะพี่นะแกะเสือหมอบเนี่ยครับพี่นี่ครับ เขี้ยวเสือแกะนะครับแกะเสือหมอบครับพี่สุดยอดนี่ครับเขี้ยวเสือนะพี่นะนี่แกะเสือหมอบสวยๆงามๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่หลวงพ่อปานหลวงพ่อปานน่าใช้มากจ้ะพี่จ๋านี่ครับเอา900 บาทจ้ะพี่เขี้ยวเสือหมอบนะพี่นะแกะหลวงพ่อปานครับสุดยอดนี่ครับพี่หลวงพ่อปานแกะ นี่ครับพี่ เขี้ยวเสือหลวงพ่อปานครับเสือหมอบตัวใหญ่ นี่ครับสุดยอดเลยครับพี่เอา900 บาทจ้ะพี่900นะครับนี่สมเด็จวัดระฆังองค์แรกครับพี่ดูครับ ความสวยและงดงาม นี่ครับพี่ เห็นไหม นี่ ดูครับ ลึกคมชัดสวยงามครับอันนี้เอา600บางๆนี่ครับเอาไปดูครับ หมดสายไม่เล็กเต็มเลยองค์ที่หนึ่งครับองค์ที่หนึ่ง600 600 บาทจ้ะพี่จ๋าองค์ที่หนึ่งจ้า องค์ที่สองจ้า นี่ครับ มีแป้งนวลตาเลยพี่นี่ครับพิมพ์ใหญ่เกล็ดทะลุซุ้มหูข้างเดียวโอ้สวยครับองค์นี้สวย นี่ครับหลังปาดหมากนี่ครับพี่ หลังปาดหมากนี่ครับ600ครับองค์ที่สองครับ600 600องค์ที่สาม นี่ครับ เกศสะบัด นี่ครับเกศสะบัด นี่ครับพี่องค์ที่สามครับพิมพ์ใหญ่เกศสะบัดนี่ครับพี่ นี่ครับ องค์ที่สามพิมพ์ใหญ่เกศสะบัด600 600จะพี่จ๋า600นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ เนื้อทองรูปบวบ นี่ครับพี่ นี่ครับพี่ นี่ครับเอา600ครับพี่600พระหูยานเนื้อทองรูปบวบ600 บาทจ้ะพี่จ๋า นี่ครับ600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะจ๊ะ มีเหรียญหลวงพ่อพิบูลครับ นี่ครับ เนื้อทองฝาบาท นี่ครับพี่ นี่ครับเอา600 บาทจ้ะพี่600 600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า มีพระสมเด็จปกโพครับ นี่ครับมีปั๊มตาวัด พ่อกลวยครับ นี่ครับ600 บาทจ้ะพี่600 บาท600 บาทนะจ๊ะ600 บาทนะครับพี่600 บาทนะครับพี่มีเขี้ยวหมูตันนะจ๊ะพี่จ๋าเขี้ยวหมูตันครับพี่นี่ครับเขี้ยวหมูตันครับ นี่ครับพี่เขี้ยวหมูตันครับพี่เอา600เอ้ยไม่ใช่ โทษทีครับ600ไม่ได้พี่ นี่ครับเขี้ยวหมูตันครับพี่นี่ครับ นี่ครับพี่ เอา700 บาทแล้วกันพี่700 700 บาทพี่700ครับปลายทางทุกรายการบวก50 บาทเหมือนเดิมครับ มีเหรียญหลวงพ่อกลวยครับพี่เลี่ยมเงิน นี่ครับ นี่เอา1,600นะพี่นะเนื้ออัปปาก้า เก่าแบบนี้แล้วเลี่ยมเงินหนาๆนี่ครับ หลังหนุมาน นี่ครับปี21ยอดนิยมนี่ครับ เนื้ออัปปาก้าครับพี่นี่ครับเอา1,600นะพี่นะ1,600นะ1,600 บาทจ้ะพี่จ๋า1,600จ้าชอบโทรมานะจ๊ะ นี่ครับ หลวงปู่ทวดวัดช่างให้ครับออกเนื้อนวะนะครับเบ้าคีย์บล็อกเต็มเลยเลี่ยมเงินหนาๆสวยๆเลยครับพี่นี่ครับเอา1,600 1,600นะพี่พิมพ์ A นะครับเนี่ยครับพิมพ์ A ครับพี่เลี่ยมเงินหนาๆเลยนี่ครับพี่นี่ครับ นี่ครับพิมพ์ A ครับพี่โอ้โหสุดยอดนี่พี่ดูบัวเม็ดที่3จะคมๆใหญ่ๆเนี่ยพี่ดู1 2 3เห็นไหมนี่ครับ นี่ครับนี่ครับพี่สุดยอด สุดยอดครับพี่นี่ครับ นี่ครับเอา1,600นะพี่นะ1,600นะครับพี่แล้วก็มีล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะครับพี่วัดประดู่ฉิมพีครับนี่พระเลี่ยมทองเก่ามานี่ครับ นี่ครับพี่เก่าๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะครับน่าใช้มากครับพี่น่าใช้น่าใช้นะครับพี่สุดยอดครับพี่ล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะครับพี่โอ้โหสุดๆเลยครับพี่ล็อกเก็ตเอา600 บาท600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาทนะพี่นะ มีหลวงพ่อไปครับพี่ นี่ก็เก่าแบบนี้เลยพี่ หลวงพ่อไป โคตรเก่าเลยพี่นี่ครับยอดนิยมนะพิมพ์เล็กเนี่ยพี่ยอดนิยมนะนี่ครับ นี่ยอดนิยมแต่เพราะขนาดห้อยคอกำลังดีเลยพี่เอา600 บาทนะพี่600 600จะพี่จ๋า600 600นะพี่นะ600จ้ะ แล้วก็มีครับ นี่ครับพี่ นี่เห็นไหม นี่ครับผมคมสวยเลยครับพี่นี่ครับ นี่ครับ พ่อเดิมครับพี่ก้นจานนี่ครับพี่ นี่ครับ พ่อเดิมครับเอา600 บาทจ้ะพี่จ๋า600 บาทนะครับพี่เห็นไหมครับเนี่ยแล้วก็นี่ครับหลวงปู่เอี่ยม นี่ครับหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงรุ่นแรกนี่ครับโหโคตรเก่าช้ำๆแบบนี้เลยพี่นี่ครับ นี่พี่ ครับมีต่อคำว่าเอี่ยมนะนี่ครับปู่เอี่ยมเนี่ยครับพี่เห็นไหม นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับเอา600 บาทพี่รุ่นแรกจ้ะรุ่นแรกจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะพี่600 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า600 บาท600 บาทนะพี่นะ600 บาทนะพี่นะ มาครับเดี๋ยวดูต่อนะพี่นะโอ้โหนี่พี่นี่ครับนี่ โหนี่ครับพี่ นี่ครับพี่ เนื้อสำริดนะเขมรนะพี่อุปคุตเขมรโหเนื้อสำริดนะพี่โคตรเก่าเลยพี่ดูดินี่ครับเนื้อสำริดแล้วพี่นี่ครับ นี่ครับพี่นี่เขมรนะพี่นะนี่ฮะสำริดจ้าพระอุปคุตเขมรนะโคตรน่าใช้เลยพี่นี่ครับนี่ครับพี่ นี่ครับพี่ ศิลปะนี่ก็เขมรเลยพี่นี่ครับนี่ฮะสำริดครับสุดยอด สุดยอดเลยครับพี่600 600พี่สำริดครับ600จ้า600 บาทนะพี่นะ นี่ครับนี่หลวงพ่อเงินทุกท่านรอคอยถามหากันเยอะมากนี่ได้มาใหม่หัวกลมบล็อกเลยบาทพระไปดูครับจมูก นี่ครับเดี๋ยวให้ดูกัน นี่ สี่ชายจีวรคว่ำ พี่ดูดิหัวเป็นบาทพระเห็นไหม เห็นไหมพี่ นี่ฮะ นี่ครับ อ้วนตึบเลย นี่ครับ นี่ครับพี่คาบเบ้าดินไทยเห็นไหมตามซอก นี่ครับอ่ะนี่ครับเนี่ยเนื้อเหลืองอมเขียวเนี่ยสวยโคตรสวยเลยพี่ โคตรสวยเลยองค์นี้ครับ นี่พี่ดูเบ้าประกบ นี่ พี่ดูโลหะความเก่าของโลหะเห็นไหมนี่ครับ นี่ครับพี่ ดูครับ นี่ครับพี่ นี่ครับเอา600 บาทจ้ะพี่600 600นะโคตรสวยเลยพี่600 600จ้ะ ปิดตาแล้วปุ่นนาคมาถ้วยจระเข้ครับพี่จานเต็มสูบ นี่ จานเห็นไหมพี่ นี่จานเห็นไหมพี่ จานเต็มสูบนะนี่จานเห็นไหมครับ นี่รอยจานโอ้โหตรงนี้จานเต็มสูบพี่โคตรสวยเลย ดำปึ๊ดเลย นี่ครับพี่หลวงปู่นาคครับพี่ นี่ครับด้านหลังก็จานเต็มสูบนี่รอยจานเห็นชัดๆนี่ครับพี่ นี่ครับจานเต็มสูบน่าใช้มากหลวงปู่นาคก็ถ้วยจระเข้ครับจานมือนะนี่ครับ เอา600 บาทแต่พี่600 600ครับพี่600โคตรน่าใช้เลยพี่600ครับพี่แล้วมีกิ่งนวะครับก้นทองแดงหลวงปู่ทิมวรหารไร่นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่ นี่ครับ นี่ครับพี่เอา600 บาท600 บาทเดี๋ยวพี่600 600นะครับเดี๋ยว EP นี้ผมต้องกราบสวัสดีนะครับพี่พบเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปนะครับพี่สวัสดีจ้า